ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ผมเมฆจากบริษัทบาก้านะครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่แปลงของเกษตรกรนะครับที่ทำนานะครับผม โดยปกติแล้วนะครับผมหรือว่าโดยส่วนมากเนี่ย ชาวบ้านเรานะฮะหลังจากที่หว่านข้าวเสร็จนะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนวัตกรรมนะครับที่จะช่วยให้เกษตรกรเราทำไร่ทำนาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือหลังจากที่เราหว่านข้าวเสร็จนะครับ หว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับ มีการปั่นเตรียมดินนะครับ เราก็จะทำการนะครับผม ฉีดยาคุมนะครับ ซึ่งเป็นยาคุมที่ใช้สำหรับการหว่านแห้งนะครับผมก็คือ ตัวนี้นะครับผมชื่อว่าตัวแอ็กซอนนะครับผมสารออกซาไดอะซอนนะครับผม ตัวนี้นะครับ หว่านข้าวเสร็จนะครับ เตรียมดินเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการฉีดยาคุมตามได้เลยนะครับ เพื่อให้เราง่ายนะครับต่อการจัดการนะครับใน ไร่นาของเรานะครับผม ครับมาถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการผสมนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งขวดนะครับ นี่เลยครับ ตัวยาผสมกับน้ำแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับ ขาวขุ่นเลยนะครับ ทำการคนนะครับ หนึ่งขวดนะครับ อยู่ที่ประมาณสี่ไร่นะครับ นี่ครับเอานะครับมาทำการฉีดยาคุมในนาข้าวนะครับ หว่านแห้งนะฮะโดยการใช้ แอ็กซอนนะครับผม อันนี้เราใช้รถบูมสเปรย์ฉีดนะครับ หนึ่งขวดนะครับอยู่ที่สี่ไร่นะครับ ครับ หว่านข้าวเสร็จฉีดได้เลยนะครับ วันนี้วันที่สามมิถุนายนครับ เราอยู่กันที่แปลงนะครับ ทดลองนะครับในการฉีดยาในนาข้าวนะครับ ก็คือยาคุมนะครับ หลังจากหว่านข้าวแห้งเสร็จนะครับ โดยการใช้ตัวยา แอ็กซอนนะครับยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับประสิทธิภาพนะครับ ในการคุมวัชพืชนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ ข้าวงอกปกตินะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆกับข้าวเลยนะครับ หว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับ ฉีด นะครับด้วยการฉีดยาคุมแอ็กซอนนะครับยี่สิบห้า นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับในส่วนของ แปลงนะครับที่ ไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับผมที่เรา เปรียบเทียบไว้นะครับ นี่นะครับ ที่ไม่ได้ฉีดยาคุมไว้นะครับหลังจากที่เจอฝนมานะครับ เห็นไหมฮะ เบี้ยหญ้านะครับงอกขึ้นมาแล้วนะครับ เต็มแปลงเลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวงอกพร้อมกับเบี้ยหญ้านะครับ นี่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ลักษณะนะครับเบี้ยหญ้าที่งอกขึ้นมานะครับ ก็จะต้องไปเสียเงินนะครับในการใช้ยา เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เสียต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ